สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะเดินไปเอา ของบริจาคนะครับ จากร้านตะวันนะฮะ ซึ่งหลวงอานะครับจากวัดซินิกาสนะครับร่วมกับหลายๆท่านนะครับ คนไทยในเบลเยียม วันนี้ทำข้าวหมูแดงแล้วก็ สาคูนะครับ แล้วก็เค้กนะครับ มาแจกสำหรับคนไทยที่อยู่เบลเยียมกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะไปรับกันยังไง คนมารับเยอะไหม นะครับ สวัสดีครับเราจะเดินไปรับของบริจาคที่ร้านตะวัน วันนี้ทำข้าวกล่องแจก 250 กล่องนะครับ คนไทยใจดีพร้อมด้วยหลวงอานะครับ จากวัดซินิกาสนะครับ วันนี้ ทำข้าวหมูแดง 250 กล่องแจกสำหรับคนไทยที่อยู่ เบลเยียมที่อยู่ Antwerpen นะครับ วันนี้เราอยู่หน้า station นะครับ สถานีรถไฟนะครับ เบลเยียม ตรงข้ามกับ เชนะทาวน์นะฮะเชนะทาวน์ของ Antwerp นะฮะ เชนะทาวน์อยู่ด้านนี้นะครับผม เราจะเดินไปร้านตะวันกันนะครับผม ตรงข้ามนี้ครับจะเป็นร้าน อิสตันบูลนะครับ เป็นร้านขายเคบับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นร้านเคช็อปนะครับสำหรับขายของทั่วไป แบคซอยนะครับ ซอยนี้ก็เรียกซอยไทยนะฮะ สำหรับ Antwerp นะฮะ เขาเรียกซอยไทย ที่เห็นนั่นคือร้านอุดรนะครับ ร้านไทยอุดรคาเฟ่นะครับ ตอนนี้คน เริ่มมารับบริจาคแล้วนะครับ ทางด้านนี้ร้านระยองนะครับ ระยองฮี เป็นคาเฟ่เหมือนกันนะครับ ถัดไปก็เป็นร้านสตังค์ครับ ช่วงนี้ปิดนะครับ ปิดให้บริการทั้งหมดเลยนะครับ ร้านไทยอุดรคาเฟ่นะครับ แล้วก็ร้านตะวันนะครับ มา เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปรับของกันนะครับ ร้านนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยอร่อยอันดับหนึ่งของโลกเลยนะฮะ รับประกันได้เลยครับ ทางด้านนี้ครับเขาทำของแจกทางด้านนี้ครับสำหรับคนไทยนะครับ อยู่ใน Antwerp เบลเยียมนะครับ นี่พี่ต้อมนะครับเจ้าของร้านไทยนะครับ ใจดีสุดๆคนนี้นะครับ
ขึ้นกล้องมากเลยอะตัวบวม
ขึ้นกล้องมากเลยฮะ น้องปูเป้นะครับสาวสวยอัน
ยังเหลืออีก100 กว่ากล่องนะครับ
แบบนะครับของพี่ตะวันทางด้านโน้นนะครับ
แจกไป100 กล่องแล้ว
ตอนนี้เตรียมของแจกแล้ว
แต่เท่าไหร่แล้วอะเราไม่ได้นับเลยลุง
ต้องนับแล้ว
อ่ะ
ซื้อกล่องมาลัง250
เดี๋ยวเรา
หมดกล่องหมดลังก็ซื้อหมด
มาดูนะครับของแจกสำหรับคนไทยนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับ
ลังก็ซื้อหมด
อันเทอร์เว
บอกโลล่า
เพนนะครับเบลเยียมนะครับ
บอกมาแล้วมันอยู่กับสองคน
โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ ฝนตกยังไงก็ต้องมานะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีกันเนาะ
สบายดีครับผม วันนี้น้องฮอตนะครับ ลุยฝนมาละ กินข้าวหมูแดงใช่ไหมครับ ข้าวหมูแดงใช่ไหม
แต่พี่จะไปให้ยูอยู่พอดี
เออเอาไปเถอะ
เกี่ยวอะไร
ว้าวเยอะเลย สวัสดีครับ ผมยาวมากเลยทั้งยาวทั้งงอกตอนนี้
จัดการพี่
ใช่ไหม
พอนับได้
จ้าโอเค ตอนนี้คนไทยนะครับเราก็ มารอรับบริจาคนะครับ มีการรักษาระยะห่างด้วยนะครับผม
ตัวเองจะเอาไหมล่ะ
ผมเดี๋ยวผมเอาไม่เป็นไรครับผม
นี่ได้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม สบายสบายฮะ วันนี้เรารับมาทั้งหมด 5 กล่องนะครับ ทั้งบ้านเลยนะครับผม พร้อมด้วยพิตะวันแถมมาด้วยนะครับ Black Label อีก1ขวดนะฮะโอ้โหของแจกนะครับเป็นกับข้าวเป็นข้าวหมูแดงนะฮะ ขอบคุณนะครับ คนไทยใจดีทุกท่านนะฮะพร้อมด้วยหลวงอานะครับวัดซินิกาด้วยวันนี้ ทำของแจกสำหรับคนไทยที่อยู่เบลเยียม ขอบคุณนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะ มารีวิวร้านตะวันนะครับผม